งาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power อยากโอนเงินไปต่างประเทศก็ง่าย ราวกับวาร์ปได้กับกรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศอัจฉริยะ ผ่านแอปกรุงไทย Next แอปธนาคารเดียวที่ให้เรทแลกเงิน สุดพิเศษถึง 31 สิงหาคมนี้
16:39 นาทีนะครับช่วงที่ 2 ของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับคุณดวงพรยังไม่เข้าสายนะครับเดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นไทยปิดตลาดไปเรียบร้อยลบ 32.93 จุดนะครับอยู่ที่ 1,543.67 จุดลบไป 2.09% นะครับ มูลค่าการซื้อขาย 110,933 ล้านบาทนะฮะก็กระฉูดนะฮะมากกว่าแสนล้านนะครับหุ้นที่ปรับตัวโอ้โหปรับตัวลดลงไปทั้งหมด 1,598 บริษัทนะครับปรับตัวสูงขึ้นไป 311 บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลง 149 บริษัทสูงสุดของวันวันนี้นะครับลบ 9.27 จุดนะครับอยู่ที่ 1,567.33 จุดต่ำสุดของวันนะครับลบ 36.04 จุดนะครับอยู่ที่ 1,540.56 จุด ปิดตลาดก็ลบไป 32 จุดก็เกือบ 33 จุดแหละนะครับก็ใกล้ต่ำสุดของวันเลยนะครับมูลค่าการซื้อขายก็กระฉูดนะครับ คุณยงพรยังไม่เข้าสายเราไปดูเรื่องอื่นๆก่อนนะครับ มีแผ่นดินไหวในไต้หวันนะครับที่ไทเปบอกว่าอาคารต่างๆสั่นตัวอยู่ขณะหนึ่งในเมืองหลวงของไต้หวันที่ไทเปนะครับในวันพุธที่ผ่านมาในช่วงระหว่างการเกิดแผ่นดินไหวนะครับตอนนี้ยังไม่มีรายงานเรื่องความเสียหายนะครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันนะครับรายงานว่าศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่ระดับ5นะ5 Richter Scale นะอยู่ที่บริเวณชายฝั่ง ตะวันออกของเมืองหัวเหลียนนะฮะ ก็เมื่อกี้เราพูดไปนะ กรุงโซลนะฮะประเทศเกาหลีใต้นะฮะเขาบอกว่าประเทศเกาหลีใต้กำลังพิจารณาว่าจะเอามาตรการควบคุมกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะครับในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นนะครับ ประเทศเกาหลีใต้นะครับได้มีการรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันใหม่เพิ่มขึ้นมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ในวันพุธที่ผ่านมานะไม่กี่วันหลังจากที่ประเทศเกาหลีใต้เริ่มต้นที่จะมีการผ่อนปรนมาตรการควบคุมและ รักษาระยะห่างทางสังคมนะครับในบางส่วนของประเทศนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยหมายถึงว่ามันมีการออกไปเร่งตัวมากขึ้นของการทำการรณรงค์ฉีดวัคซีนนะครับก็ทำให้สามารถควบคุมได้พอควบคุมได้ปรากฏว่า กำลังจะผ่อนคลายมาตรการควบคุมก็ จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันเพิ่มขึ้นไป 1,212 คนนะครับจนถึงช่วงเที่ยงคืนของวันอังคารที่ผ่านมานะฮะจากบริเวณที่มีคนอยู่หนาแน่นที่สุดที่กรุงโซลนะฮะเจ้าหน้าที่ขยายมาตรการควบคุมการเคลื่อนไหวในเมืองหลวงและบริเวณภูมิภาครอบข้างนะครับอย่างน้อยที่สุดเป็นระยะเวลาอีก1สัปดาห์นะครับคุณดวงพรเข้าสายแล้วนะครับคุณดวงพรพูดหน่อยครับ
ค่ะ
กำลังพูดนะครับว่าเกาหลีใต้เนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสคือหมายถึงการระบาดมันพุ่งสูงขึ้นทีนี้มองในภูมิภาคเอเชียนะคุณดวงพรไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น นะครับ
ค่ะ
มาเลเซียอินโดนีเซียนะครับเกาหลีใต้เนี่ยมันเหมือนกับ กระแสของการระบาดมันรุนแรงมากขึ้นรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะประเทศไทยก็ไม่จืดเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ส่งผลกระทบต่อ
อืม
การตกลงของตลาดหุ้นในภูมิภาคนะ คุณนวงพรจะพูดเรื่องอะไรครับ
อ๋อก็ดิฉันก็จะแค่บอกว่าวันนี้ก็ ทุบสถิติทุกกรณีนะคะประเทศไทยเรา
อืม เรื่องการติดเชื้อไวรัสใช่ไหมครับ
จน ใช่นะคะจนจะนำไปสู่ของการพิจารณาว่าจะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์นะคะ ดังนั้นดิฉันมั่นใจว่าเรื่องหุ้นที่มันร่วงนะคะคุณผู้ฟัง ในการที่มีการแถลงข่าวออกมาว่า มีการล็อกดาวน์ประเทศไทย14วันเนี่ยมันก็เลย ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยร่วงนะคะ
ตกลงล็อกหรือเปล่าฮะ
ตลาดหุ้นร่วงเนี่ยมันก็คือ อะไรนะคะ
ตกลงล็อกหรือเปล่าฮะหรือไม่ล็อก
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ถึงจะรู้นะคะว่า
อ๋อพรุ่งนี้ตัดสินใจนะครับ
ใช่นะคะศบคชุดใหญ่เพราะวันนี้เนี่ยศบคชุดเล็กเนี่ยที่มี เลขาความมั่นคงสภาความมั่นคงแล้วก็มี สาธารณสุขนะคะก็คือทางปลัดสาธารณสุขเนี่ยเขาก็บอกว่าคือจำกัดการเดินทางของประชาชนเนี่ยอยากให้ทุกคนมาอยู่บ้าน ออกนอกบ้านเท่าที่จำเป็นคือเว้นไปหาซื้ออาหารหาสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตไปฉีดวัคซีนไปหาหมออันนี้ไปได้นะคะแล้วก็ปิดสถานที่เสี่ยงทั้งหมดตลาดนัดเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยนะคะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตปิดด้วยเหรอ
14 วันนะคะซึ่งเขาบอก
ถ้าปิดซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะไปซื้ออาหารกินได้ไงอ่ะ
ใช่
<laughs> ต้อง
ก็ตุนไว้ไง
ตุนอาหารไว้ก่อนนะหรือไม่มาส่งที่บ้านได้ไหมอะสั่งมาส่งนะ
ก็อันนี้ก็สุดท้ายแล้วแต่นะคะคุณฟังมันก็เลย
อันนี้ อืม
เกิดเหตุการณ์ หุ้นเนี่ยตลาดที่มีหุ้นอย่างที่คุณยศพูดแล้วนะคะ
อืม อืม
ว่าปิดตลาดไปแล้วเนี่ยคือแบบไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะร่วงขนาดนี้นะคะในภาวะแบบนี้นะคะก็ตอนแรกดิฉันก็คิดว่ามันก็น่าจะร่วงสัก
ถล่ม
เล็กๆนะคะเมื่อช่วงเช้าดิฉันเห็นเข้าไปดูก็อยู่ที่ 10 กว่าจุดเนาะ
อืม
พอบ่ายมาร่วงลงไปที่32จุดต่ำสุดคือ36จุดลบ36นะคะ
อืม
อันนี้ก็น่าจะมาจากความกังวลนะคะว่ากังวลการระบาดของโควิดด้วยนะเพราะเขาบอกว่าภายในสัปดาห์นี้แหละมันจะถึง10,000 คนนะคะ
หมายถึงวันละหมื่นนะฮะหมายถึงเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะอืม
ส่วนยอดการเสียชีวิต ใช่ค่ะก็จะถึง 10,000 คนนะคะ ส่วน ผู้เสียชีวิตนะคะก็น่าจะเกิน จะทะลุ100นะเพราะทุกวันนี้มันก็70แล้วนะคะหนูฟังเขาก็มองว่า อันนี้คือสิ่งที่หลายคนก็กังวล ว่ามันจะขนาดนั้นไหมแต่ฉันก็บอกว่า มันก็เลยกังวลกันไปหมดนะคะทั้งยอดโควิดที่จะเพิ่มขึ้นนะคะรวมถึงการล็อกดาวน์เนี่ยคือมันเป็นการแบบ หยุดเรื่องของกลไกทางเศรษฐกิจทันทีนะคะมันก็เลยเป็นข้อที่กังวลกันนะในขณะที่ประเทศไทยเรานะคะคุณผู้ฟังฉีดวัคซีนไปแล้วแค่11ล้านคนเองนะคะมันก็เลยทำให้มีแบบ คือเรามี70เรานับที่70ล้านคนแต่เราฉีดวัคซีนไปแค่11ล้านคนก็ถือว่ายังเป็นส่วนน้อยอยู่
ซึ่งอันนี้เป็นเข็มแรกด้วยใช่ไหมฮะหรือนับรวมทั้งสองอย่าง
ใช่นะคะ
อืม
เขาบอกว่าเข็มแรกนะคะ
เข็มแรกใช่ไหมฮะ11 ล้านคนก็ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนาะ
ใช่ นะคะ ใช่นะ มันก็ถือว่าส่วนน้อยไงมันไม่ได้เป็นส่วนเยอะนะคะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลและก็น่ากลัวนะคะในขณะที่ ก็เมื่อกี้เรียนพูดกับเพื่อนๆในห้องนักข่าวด้วยกันบอกว่าประเทศไทยเรามีทุกสายพันธุ์ของวัคซีนนะไอ้ของ
ไวรัส
สายพันธุ์โควิดนะแลมต้าเดลต้าอะไรเงี้ยก็มากันหมดแล้วนะเอา
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอแลมด้า
มาแล้วนะคะ
แลมด้ากับเอฟซิลอน
มากันหมดแล้วนะคุณผู้ฟัง
ครบหมดแล้วเหรออืม
ใช่นะคะแต่ยกเว้นวัคซีนนะคะที่ยังมาไม่ครบ
นะ <laughs> วัคซีนมาแค่สองยี่ห้อใช่ไหม
นะคะในขณะที่รัฐบาลก็บอกว่าหยุดกล่าวหาหรือหยุดให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนซิโนแวค สักทีนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็รักษาคือเขาเรียกว่าอะไรคุณฟังเขาเรียกบอกว่าที่พูดกันทั่วไปแล้วทุกวันนี้นะคะคือ กันตายไม่กันติดนะคะก็คือคนที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรเวลาป่วยนะคะอาการมันจะไม่รุนแรงเท่ากับคนที่ไม่ได้ฉีดเลยนะคะหลายๆคนที่เข้าโรงพยาบาล
เปล่า แต่นี่เมื่อกี้เนี่ยผมรายงานก็มีนะฮะคุณหมอที่อินโดนีเซียเนี่ยฉีดวัคซีนซิโนแวคไปแล้วครบ2โดสตายไป131คนน่ะ นะฮะรวมทั้ง50คนในเดือนกรกฎาคมเดือนเดียว50คน นะฮะ
เท่าที่ดิฉันอ่านจาก ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะเขาบอกว่ายังมีแค่1รายนะคะเนื่องจากว่าหนึ่งรายนั้นมีโรคแทรกซ้อนนะคะ
ในประเทศไทยใช่ไหมครับอืม
เขาก็บอกว่า ในประเทศไทยนะคะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าฉะนั้นเนี่ยหยุดด้อยค่าซิโนแวคนะคะเพราะว่า องค์การอนามัยโลกก็รับรองแล้วมันไม่ได้ไร้คุณภาพอย่างที่กล่าวหา นะคะไม่บอกว่า
อืมอืม
เนื่องจากว่าคือหลายๆคนก็ฉีดแล้วก็หายนะคะหลายๆคนก็ ไม่ได้มีแพ้ วัคซีนนะคะ
อย่างรุนแรง
แต่อย่างใด
อืม
อย่างรุนแรงเขาก็บอกว่า คนก็เลยพูดกันเป็นภาษาที่ติดปากนะคะคุณผู้ฟังบอกว่าการตายไม่ได้การติดนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าคือฉีดวัคซีนอย่างไรก็ตามเนี่ยจะช่วยให้อาการที่เราจะติดโควิดเนี่ยทุเลาเบาบางลงนะคะ ไม่รุนแรงเพราะบางคนเนี่ยถึงแม้จะฉีดก็บางทีฉีดเข็มเดียวบางทีฉีดคือฉีดเข็มเดียวฉีดวันนี้พรุ่งนี้ติดเนี้ยมันก็ยังไม่มีภูมินะคะ
อืม
วัคซีนเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการสร้างภูมิด้วยนะคะภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานี่แหละสำคัญที่สุดนะคะ
อืม อย่างน้อย 2 สัปดาห์เนอะวัคซีนส่วนใหญ่นะครับหมายถึงว่าต้
ฉะนั้นก็คือ ใช่นะ
องฉีดครบ2โดสด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ
อันนี้ผมก็สงสัยนะคุณดวงพรเพราะว่าไอ้การระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยมันเริ่มต้นในประเทศจีนใช่ไหมฮะแล้วก็จีนเขาควบคุมได้อย่างดีนะฮะผมก็พยายามไปดูว่าแล้วทำไมเราสงสัยซิโนแวคเพราะว่าจีนก็น่าจะใช้ซิโนแวคเยอะนะหรือมันยังไม่เห็นเลยนะผมไม่เห็นข้อมูลว่าจีนเขาใช้วัคซีนอะไรเยอะที่สุดนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็มีบทวิเคราะห์ออกมาบอกว่าเนื่องจากไอ้การระบาดในรอบแรกของวัคซีนของไวรัสในประเทศจีนเนี่ยมันเป็นไวรัสรุ่นแรกอะนะฮะมันยังไม่ถึงไม่ถึงอัลฟาด้วยซ้ำไปอัลฟาของอังกฤษใช่ไหมทีนี้เนี่ยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยจีนเขามีมาตรการควบคุมรุนแรงอ่ะก็คือปิดเมืองนะติดตามผู้สัมผัสอย่างใกล้ชิดนะฮะก็คือ
ค่ะ
มาตรการควบคู่เขาออกมาเข้มงวดมากเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะฮะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยมันมีสายพันธุ์อื่นไงทีนี้มันอาจจะมาถึง
ค่ะ
ขั้นตอนที่เราต้องหามันต้องมีการพัฒนาวัคซีนตามการพัฒนาของเชื้อไวรัสหรือยังนะครับ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่า มันเขาเรียกว่า อะไรคะคุณผู้ฟังบอกว่าคือมันต้องทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งเราต้องรักษาตัวเองเรื่องวัคซีน จำเป็นไหมฉันก็ในส่วนของฉันจำเป็นนะคะส่วนการดูแลตัวเองเว้นระยะห่างล้างมืออะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ถ้าคุณไม่ไปไหนแล้วคุณอยู่แต่บ้านเนี่ยมันก็ต้องปลอดภัยแน่นอนนะคะในการที่จะดูแลรักษาตัวเองนะคะ หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะ เราต้องทำยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้นะคุณฟังมันก็คือ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นโรค ระบาด
อืม
นะคะเหมือนภาษาสมัย อดีตก็คือโรคห่า นะคะที่มันก็คือตายไปทุกหย่อมหญ้า
อืม อืม
แต่ว่าประเทศไทยเราก็ยังดีนะคุณผู้ฟังเรื่องของสมุนไพรนะคะก็ยังมีหลายๆสมุนไพรที่
อืม
ยังพอบรรเทาทุกเราไปแต่จะกินมากดื่มมากก็ไม่ดีนะคะ จำเป็นนะคะจำเป็นนะคะจำเป็นที่จะต้อง ดูแล สุขภาพของตัวเองนะคะอันนี้ถือเป็น สิ่งที่ สำคัญที่สุด ในตัวเราเองนะคะคุณผู้ฟังอันนี้ดิฉันก็ย้ำนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เข้ารายการคุณยศริจะพูดเสมอว่า เรายังต้องเว้นระยะห่าง กินอาหารก็ต้อง
คือพยายามอย่าไปสัมผัสกับเชื้อไวรัสดีที่สุดนะฮะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ กินร้อนช้อนปูเนาะไอ้ช้อนไทยช้อนมันคือกิน ของอร่อยมันเป็นเบนโตะนะคะ
อืมก็แยกกันนะครับแยกสำรับนะครับอืม
เพราะว่า ใช่ ค่ะเพื่อที่จะได้ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด ค่ะ ประเด็นที่สองนะคะคุณผู้ฟังเราต้องมาลุ้นดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะ
ปิดเมืองไหม
ล็อกดาวน์จริงไหม นะคะไม่เป็นไรนะคะงั้นหยิบข่าว มาฝากอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าปี 2564 นะคะก็เปิด10อันดับมหาเศรษฐีไทยปี 2564 นะคะตระกูลเจียรวนนท์ยังคงครองแชมป์นะคะเป็น ครองแชมป์อันดับ1ของประเทศไทยมาแต่ นะคะส่วนอันดับ2นะคะก็อยู่ที่คุณเฉลิมอยู่วิทยานะคะก็คือก็จะแกะทิงแดงนะคะพวกแบบเครื่องดื่มกระทิงแดงนะคะอันดับ3คือคุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะคะอันนี้ก็คือ เราก็รู้กันอยู่ว่าใน เบียร์ช้างหรือน้ำดื่มตาช้างหรือว่าที่ดินในต่างๆนะคะอันดับ4ก็คือตระกูลจิราธิวัฒน์นะคะก็คือพวกห้างเซ็นทรัลทั้งหลายเซ็นนะคะสารัตน์รัตนาวดีนะคะพักหลังก็ได้ยินชื่อบ่อยคือพลังงานธุรกิจพลังงานและธุรกิจโรงไฟฟ้านะคะอันดับ6นะคะคือตระกูลโอสถานุเคราะห์นะคะ อันนี้เป็นแบบพวกเครื่องดื่มนะเดิมมาอยู่อันดับ8นะคะก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ6นะคะ อันดับ7นะคะสมโภชอาหุไนนะคะเขาบอกว่าอันนี้ก็นะมาจากพลังงานเหมือนกันถ้าจำคุ้นๆก็คือ EA นะคะพลังงานบริสุทธิ์นะคะจากอันดับ 18 นะคะมาอยู่อันดับ 7 นะคะเนื่องจากมูลค่าหุ้นก็คงมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้น อันดับ 8 นะคะนายแพทย์ปราเสริฐปราสาททองโอสถนะคะเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นทั้งบางกอกแอร์เวย์โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะบอกว่าจากอันดับที่ 11 มาเป็นอันดับ 8 นะคะ
อืมขึ้นเยอะ
ประจักษ์ตั้ง คารวะคุณนะคะลงจาก 7 มาอยู่อันดับ 9 นะคะพวกสินค้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนอันดับ 10 นะชูชาติเพชรอำไพและดาวนภาเพชรอำไพนะคะเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการธุรกิจการเงินนะคะคุณผู้ฟังก็ อันดับก็คงที่อันนี้ก็คือใครจะเป็นอะไรยังไงเศรษฐีไทยก็ยังคงติดอยู่ก็เลยติดอะไรนะติดอันดับของป๊อปอยู่เหมือนเดิมนะคะ อีกเรื่องนึงที่จะหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังในเวลาอันน้อยนิดนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย หลายๆที่เนี่ยลุมฟ้อง Google นะคุณผู้ฟังจำกัดการแข่งขันทางธุรกิจนะคะเขาบอกว่าตัวแทนอัยการรัฐจาก 37 รัฐของสหรัฐนะคะร่วมกันยื่นฟ้อง Google นะคะ ของบริษัท Alphabet เหตุการทำงานเนี่ยเหตุของการทำงานของ Google เนี่ยในการดูแล App Store สำหรับผู้ที่ใช้ Android เนี่ยเขาบอกละเมิดกฎหมายถือเป็นการผูกขาดนะคะ อันนี้ก็ต้องให้คุณวสุนะคะไปตามต่อนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวที่แจ้งมานะคะก็บอกว่าการฟ้องร้องครั้งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งของการฟ้องร้องจำนวนมากที่ Google เนี่ยเผชิญอยู่นะคะเพราะว่าคือมันทำอะไรเนี่ยในของ
อืม
Google เนี่ยมันจะตั้งค่าไปที่ App Store นะ App Store คือ Play Store ด้วยนะคะบอกว่า Google เนี่ยได้รับค่าธรรมเนียม 30% ของสินค้า
อืม
ของยอดขายสินค้าดิจิทัลนะคะซึ่งในสำนวนการฟ้องเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อให้สามารถเก็บ ค่าธรรมเนียมและคงไว้ซึ่งค่าธรรมเนียมที่สูงระดับนี้ Google ได้ใช้กลยุทธ์จำกัดการแข่งขันเพื่อตัดโอกาสนะคะ และขัดขวางการแข่งขันในการเผยแพร่แอป Android และ Google ไม่เพียงแต่จะโจมตี App Store ที่เป็นคู่แข่งเท่านั้นแต่ยังดำเนินการต่างๆเพื่อให้ผู้พัฒนาแอปไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเผยแพร่บนแอปของ
Google เท่านั้น
ตนเองคือผ่าน Play Store เท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือเขาบอกว่าก็เป็นการฟ้องร้องที่น่าสนใจก็ต้องน่าดูเพราะว่าในยุคนี้เนี่ย
อืม อืมอืม
มันอะไรที่เป็นฟรีไปหมดแล้วอ่ะคุณยศริอะไรที่กีดขวางก็จะถูกประชาชนเนี่ยฟ้องร้องนะคะ
อืม ครับก็
วันนี้ก็คงฝากคุณผู้ฟังดูแลตัวเองนะคะ
หมดเวลาแล้ว <chuckles> ครับ ก็วิธีที่ดีที่สุดนะฮะอย่างที่คุณดวงพรว่านะครับก็เอาตัวให้รอดนะ หลายๆคนก็รอคิวที่จะไปฉีดวัคซีนแล้วยังไม่ได้ฉีดนะฮะก็ ยังไม่ได้ฉีดก็อย่าไปสัมผัสใครรักษาตัวเองให้รอดละกันนะครับฉีดอะไรก็ฉีดไปเหอะนะครับรีบๆฉีดนะครับวันนี้คุณดวงพรอุดมทิพย์นะครับผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจนะครับลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จาก